Life Review คืออะไรนะคะ Life Review ก็คือการมาดูชีวิตของเราอะค่ะที่ผ่านๆมาค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันเกิดมาจากตอนที่ธัญญาไปศึกษานะคะกับคนที่มีประสบการณ์ NDE NDE ก็คือ Near Death Experience ก็คือคนที่ตายแล้วฟื้นค่ะ คนที่ตายแล้วฟื้นส่วนใหญ่เขาจะกลับมาเล่าค่ะว่าเขาจะไปที่ที่หนึ่งอะนะคะ ซึ่งรูปร่างหน้าตาที่เขาไปเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกัน แต่โดยรวมสรุปแล้วเนี่ยมันก็เป็นที่ที่ มีความสุขที่ที่คล้ายๆกับสวรรค์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วสิ่งที่เขาแทบจะทุกคนเลยที่จะต้องทำที่ตรงนั้นก็คือ Life Review ก็คือการดูนะคะบทเรียนที่ผ่านมานะคะของคนคนนั้น อย่างเช่น คุณคนนี้อาจจะมีประสบการณ์ Near Death Experience ตอนที่อายุ 40 อย่างนี้นะคะ เขาก็จะให้คุณดูเลยว่าตั้งแต่คุณเกิดจนถึงอายุ 40 เนี่ย Life Review ใช่ไหมคะ มาดูว่าคุณไปทำอะไรกับใครเขาไว้บ้าง แล้วคุณทำให้คนอื่นน่ะมันเจ็บปวดยังไง คุณก็จะรู้สึกเจ็บปวดอย่างนั้นด้วย เพราะว่าคุณจะไม่เรียนรู้ถ้าคุณไม่ได้รับประสบการณ์นั้นเองถูกไหมคะ หลายๆ ครั้งเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้คำนึงถึงเลยว่าคนที่เขารู้สึกกับการกระทำของเราเนี่ยมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไอ้ประสบการณ์ Life Review อันนี้ค่ะ มันก็เลยเหมือนกับ เป็นการสอนคนที่ตายแล้วฟื้นนะคะ คือตายไปแล้วไปที่บนสวรรค์แล้วไปเจอ guide spirit guide ของเขาที่พาไปดู Life Review ว่าเห็นไหมล่ะ สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันคืออะไรบ้าง มันรู้สึกดีหรือไม่ดียังไงอย่างเงี้ยค่ะทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้ แล้วก็เขาก็จะบอกคุณว่าคุณยังไม่ถึงเวลาตายนะ คุณต้องกลับมาแก้ไขนะคะ บทเรียนเห็นไหมคุณใช้ชีวิตย่ำแย่ยังไง ดูซิมาถึงจุดๆนี้อะไรเงี้ย แล้วคุณก็กลับหรือบางคนเนี่ยเป็นตายแล้วฟื้นไปเนี่ยไปเจอเนี่ยเป้าหมายก็คือว่าไปเจอ God หรือว่าที่เรียกว่า white light อะค่ะเขาก็จะเรียกว่า God อะนะคะบางคนก็เห็นเป็นรูปร่าง God ก็มี บางคนเห็นเป็นรูปร่างพระอัลลอฮ์บุตดาอะไรมีหมดเลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับอะไรคะ มันขึ้นอยู่กับความสบายใจของคุณนะคะว่าจะไปเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าจริงหรือไม่จริงก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่เอาเป็นว่าธัญญามาเล่าให้ฟังนะคะว่าไอ้ Life Review เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันจะเป็นประโยชน์กับเรายังไง ในเมื่อนะคะ คนที่เขาตายแล้วฟื้นเนี่ยเขาก็ เล่าว่าตายไปแล้วเนี่ยก็ต้องไป Life Review อย่างนี้ อย่างนั้นนะเราไม่ต้องรอให้ตายดีกว่าไหมคะ เราอะ Life Review กันตอนนี้เลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องรอให้ตายนะคะ เพราะว่าตายไปแล้วเนี่ย คนที่ตายไปแล้วฟื้นเนี่ยเขายังมีโอกาสแก้ไข แต่ถ้าเกิดเขาตายไปแล้วจริงๆ เขาไม่มีโอกาสแก้ตัวเลยใช่ไหมคะ แก้ตัวก็คือว่าต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกชีวิตหนึ่งอะค่ะ เพื่อมาแก้ตัวสิ่งที่ยังทำไม่ได้ สิ่งบทเรียนที่ยังไม่ผ่านในชีวิตนั้นๆ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นธัญญาเชิญชวนค่ะ ให้พวกเรามา Life Review กันนะคะ ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราทำผ่านมานะคะ ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก็ได้ที่คุณจำได้จนถึงวันนี้ค่ะ คุณได้ทำดีอะไรทำไม่ดีอะไรทำให้ใครเจ็บปวดไปทำบ้างนะคะ แล้วทุกอย่างอะค่ะ มันเป็นบทเรียนไม่ต้องโทษตัวเองนะคะ พอคุณ Life Review แล้วว่า เอ้ย ชีวิตที่ผ่านมาของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ดีไม่ดีอะไรยังไงบ้าง เพื่ออะไรคะ เพื่อที่จากวันนี้ไปอะค่ะ คุณจะสามารถก้าวต่อไปได้อย่างมี บทเรียนเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นตัว support มาเป็นตัวสนับสนุนว่าคุณจะไม่ทำ สิ่งที่ไม่ดีอีกแล้ว เพราะคุณทำไปแล้ว คุณรู้แล้วว่ามันไม่ดีใช่ไหมคะ บางอย่างเนี่ยคุณอาจจะได้ไม่เห็นได้หมด ไม่เหมือนกับคนที่เขาตายแล้วฟื้นนั่นคือเขาไปที่ ที่เรียกว่าสวรรค์นะคะ แล้วเขาก็มี spirit guide ของเขาช่วยไกด์นะคะ แต่สำหรับตัวคุณที่ Life Review เองเนี่ยแน่นอนมันอาจจะไม่ได้ครบถ้วนทุกมุมมอง แต่มันก็ดีกว่าที่คุณจะไม่ทำอะไรเลยถูกไหมคะ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งคุณเพราะว่าความตายมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน ถ้าคุณต้องตายลงไปตอนนี้เลยเนี่ยคุณไม่มีโอกาสแก้ตัวละ คุณต้องมาแก้ตัวใหม่ชีวิตหน้าอีกแล้วนะคะ ก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีเนี่ย คุณ Life Review ตลอดเวลาค่ะ <laughs> รีวิวชีวิตตัวเองว่าเอ๊ะผ่านมาถ้าคุณทำมันบ่อยๆอะค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยเคยทำรายปีนะคะ เสร็จแล้วก็ทำรายเดือน เสร็จแล้วตอนนี้ทำรายวันเลยค่ะ <laughs> ดูทุกวันนะคะว่าเมื่อวานเราทำอะไร เราทำอะไรไปแล้วบ้าง เราทำอะไรให้ใครดีไม่ดียังไงบ้างนะคะ แล้วมันก็จะง่ายขึ้นนะคะสำหรับคุณที่คุณจะไม่ต้องมาเรียนรู้บทเรียนซ้ำๆเดิมๆอีกแล้วอะค่ะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ครบรอบทั้งหมด แต่ถ้าคุณเชื่อมต่อภายในของคุณนะคะ คุณจะเห็นรอบด้านมากยิ่งขึ้น คุณจะเห็นลึกมากยิ่งขึ้น คุณจะเห็นละเอียดมากยิ่งขึ้น โอกาสที่คุณจะกลับมาทำบทเรียนซ้ำๆเดิมๆมันก็จะน้อยลงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือประโยชน์ของ Life Review ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ เอาอาจจะเป็นกระดาษอะไรก็ได้ คุณลองทำเองนะคะ ลองดูค่ะ